ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นในกัน
เจอกันครั้งแรก
ที่ ร้านอาหารครับซีทู ร้านอาหารซีทูอยู่
ซีทรูซีฟู้ดอะค่ะหลังไฟฟ้า
หลัง
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิต
แม่สื่อไปด้วย
แม่สื่อพี่แอนค่ะพี่แอนเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียน
แม่สื่อ พี่แอนเป็น
สอนภาษาค่ะ
จะเปิดหัวใจ หยุดชีวิต
คือเอกเขาเป็นผู้ใหญ่ไงแล้วเราก็รู้สึกว่าเออน้องก็น่ารักทั้งสองคนนะลองคุยกันไหมประมาณนั้นคือนะเว็บแรกเลยนะเออเขาสองคนว่างแล้วก็เรารู้สึกว่าเขาน่าจะคุยกันได้นะแล้วก็ พ่อกับแม่เขาก็รู้จักกันคือถ้าจะเขาจะคลิกกันมันก็น่าจะสวยงามดีประมาณนั้นจริงๆเวลาที่เราจะแนะนำให้ใครคุยกันเราก็จะดูความเหมาะสมรวมๆอะเนาะหน้าที่การงานฐานะทางสังคมฐานะทางบ้านอะไรเงี้ย คือถ้าจะแนะนำผู้หญิงให้เอกสักคนก็จะขี้เหร่ก็คงจะไม่ไหวแต่ว่า
ฉัน
ไม่ได้เป็นแม่สื่อมืออาชีพขนาดนั้นหรอกค่ะ
รู้ทันที คือความโชคดีที่เขา
คือตอนแรกอะเคยเห็นน้องสัมมนาแล้วแต่ตอนนั้นน้องยังเรียนยังเด็กเนาะยังเด็กเนาะยังเด็กเนาะยังไม่จบ
เรารู้จัก อยู่ม.ต้นนะคะ
ที่เกิดขึ้นตอนลืมตา
ติดกระโปโลหรือเปล่า
ฉันอยากจะหยุด
แล้วจนตอนหลังจบปตรี
จบป.ตรี
ที่ไหนนะ
ที่ม.เกษตร
มอเกษตรเนาะ
เคยเห็นกันมาประมาณ7 ปีค่ะ
ก็เห็นครั้งแรกก็รู้สึกก็ชอบฮะชอบ
ก็เหมือนกันค่ะไปเจอที่ร้านข้าวใช่ไหมคะ
ใช่
เจอที่ร้านข้าวก็น่ารักดี
ตอนหลังก็ขอเบอร์โทรจากแม่สื่อ <laughs> คุยได้อยู่ประมาณสัก
ปีหนึ่ง
ใครจะดีสัก
ไม่มีขอเป็นแฟนค่ะก็คบไปเรื่อยๆ
หยุดความรักทั้งหัว
ไอ้น่ะบ้านอยู่โพตลาดแก้วตรงเนี้ยค่ะ ถัดไปสัก3 กิโลเนี่ยค่ะ ใกล้
ใช่ครับ ใช่ครับก็ จะไปมาตลอดครับเพราะบ้านอยู่ใกล้กัน
ตอนแรกก็ วันเว้นวัน หลังๆก็5 วันหมายถึงว่าไป5 วัน
อ๋อเหรอ
<laughs> ไป 5 วัน
รีบแก้ตัวเลย
จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แนะนำไม่มีคนอยู่บ้านด้วยอะค่ะพี่เอกก็จะไปอยู่เป็นเพื่อนช่วงเย็น
ไปทุกวัน
ไปทานข้าวเย็นด้วย
หยุดแล้ว
<laughs>
โอ้หยุดชีวิต
พี่เอกก็ เป็นคนแบบเนี้ยเสมอต้นเสมอปลายเป็นแบบเนี้ยนิ่งๆนิ่งๆเฉยๆแบบดูเป็นคนอบอุ่น
หัวใจ หยุดอยู่กับเธอ
เป็นเด็กเรียบร้อยแล้วก็จริงจัง คือทำอะไรก็ทำจริงเขาจะเป็นคนที่พูดน้อยมากไม่ดื้ออ่อนโยน
จะดีสักแค่ไหน
ยังไงก็ต้องเจอต้องเจอเขาทุกวันเพราะเขาต้องมาดูปลา นะคะยังไงก็ต้องมาแวะ เร็วที่สุดเขาก็คือ เขาพร้อมมีให้เราเราก็ดีใจนะคะอายุเท่านี้แล้วทุกคน มีหลานกันคนละสามคนละสี่มีบ้านนี้บ้านเดียวที่เขาล้อกันอยู่ทุกคนว่าอายุจน60 กว่าแล้วยังไม่ยอมมีหลาน
เวลาไปไหนมาไหนจะพาอะไรคือดูน้องสมเป็นคนแบบ ไม่เรื่องมากครับแบบง่ายๆไม่ขัดไม่ค่อยขัดใช่ครับดูแลเราก็เป็นห่วงเป็นใยเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็จะแบบโอ้โหแบบรู้สึกว่าเป็นห่วงเรามาก
ตรงก่อนที่เรามีสวนผลไม้ แล้วก็คุณพ่อเขาปลูกน้อยหน่าค่ะตอนที่น้อยหน่ามาบอกแม่ว่าพี่เอกเขาขอแต่งงานครั้งแรกก็ดีใจ ว่าลูก เขาจะมีครอบครัวมันก็มีความรู้สึกอย่างที่พ่อบอกว่าห่วงนะพ่อแม่ทุกคนเนี่ยก็เป็นห่วงลูกแต่ว่าเราได้ลูกเขยที่เป็นคนดีเขารับผิดชอบดีแต่จะอดพูดไม่ได้เลยนะว่าเขายังไม่รับปากอ่ะ พอไปอ่ะพูดทีไรเขาก็ไม่รับปากว่า จะดู <laughs> แลลูกเราได้ไหม
นั่งยิ้มลำพัง
ถ้าไม่รับปากนะเราก็จะไม่ใช้อันอื่นต่อเอาแค่ตรงนั้นสต็อปไปแค่นั้น
ที่ มา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริง
ก็คืออยากจะบอกว่า คือพี่ก็ ดูมานาน พี่ว่าเราก็ค้นหามานานถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ คิดแล้วว่าเราจะเลือกใครสักคนหนึ่ง เราก็ คงจะเลือกแล้วก็ ให้ความมั่นใจได้ว่าพี่คงจะอยู่กับน้อยหน่าตลอดไป และก็คงจะ
หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้
รักน้อยหน่าคนเดียวรักน้อยหน่าคนเดียวรักน้อยหน่าคนเดียว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะก็ ใครอาจจะมองว่าพี่เอกดุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า จริงๆแล้ว คือ พี่เอกเป็นคนที่แบบ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่คือเราก็รู้อยู่ว่าเออเขาเป็นคนยังไงใช่ ไม่ดุจริงๆอะไรเราจะถามคนนู้น
เหมือนไม่ดุเนาะ
กลัวไหมก็บางทีเราก็แบบว่าแอบ มีอารมณ์นิดๆเราก็จะไม่กลัวตอนนั้นเราจะไม่กลัวเพื่อนหนูนี่จะแบบว่า ไม่น่ากลัวพี่เอกอะไรอย่างเงี้ย
มา ตั้งแต่ได้พบกับเธอ
อยากมีหลานสาว <laughs> แต่ข้างน้องเขาก็อยากได้หลานเหมือนกันข้างนี้ก็อยากได้หลานเหมือนกันขอให้ลูกทั้งสองเนี่ยมีความซื่อสัตย์ ต่อกัน ถึงแม้ว่าเงินทองเนี่ยเราจะไม่มีแต่ความซื่อสัตย์เนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันต่อไปได้ความรักเขาก็รักกันอยู่แล้ว น้อยหน่าก็ต้องเป็นภรรยาที่ดี เอกราชก็ต้องเป็นสามีที่ดี ดูครอบครัวของเราทั้งสองครอบครัวเนี่ย
พรหมลิขิต ตลอดชีวิตฉันเชื่อว่ามี ในที่สุดวันนี้ก็ได้พบสักที เหมือนดังความฝัน รักแท้จริง คือคำที่รอมาเนิ่นนาน ขอบคุณคนบนฟ้าที่ให้เธอมาเจอฉัน ให้ฉัน มีเธอ เมื่อสองเราได้พบกันจากในวันนั้นชีวิตฉันได้แปรเปลี่ยนชีวิตที่สดใส จากนี้ฉันขอสัญญาจะมอบใจไว้รักเพียงแต่เธอ ความรักเธอที่ให้มาจะนานสักเพียงไหน อยู่เหนือกาลเวลา คงทุกอย่างเสมอ จะรักเธอที่สุด จนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจ เมื่อสองเราได้พบกันจากในวันนั้นชีวิตฉันได้แปรเปลี่ยน จากนี้ฉันขอสัญญาจะมอบใจไว้รักเพียงแต่เธอ ความรักเธอที่ให้มา อยู่เหนือกาลเวลา จะรักเธอที่สุด จนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจ จะรักเธอที่สุดจนถึงวันสิ้นสุด ลมหายใจ